ขอเสนอนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรขอผู้รับรองครับ
ครับท่านพิธาเสนอท่าน วันมูฮัมหมัดนอมทานะครับมีผู้รับรอง ถูกต้องครับ มีท่านสมาชิกท่านอื่น จะเสนอชื่ออื่นอีกมีไหมครับ ไม่มีนะครับ
ผมต้องขอขอบคุณที่ท่านสมาชิก เสนอชื่อผม เพื่อมาทำหน้าที่เป็นประธานสภา ในครั้งนี้ และ ถ้าผมได้รับความไว้วางใจจากท่านทั้งหลายให้ทำหน้าที่ เป็นประธานสภาในครั้งนี้ ผมขอยืนยัน กับท่านทั้งหลายทุกท่านว่า ในประการแรก ผมจะทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง ทางการเมือง และจะน้อมนำ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทาน ให้กับสมาชิกรัฐสภาสมัยที่ 26 เมื่อวานนี้ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติของพวกเราต่อไปครับ ประการที่สอง ผมจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส สุจริต ตามรัฐธรรมนูญ กฎหมาย และข้อบังคับของสภาทุกประการครับ ประการที่สาม ผมจะกำหนด แนวทาง ร่วมกันกับผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นรองประธานสภาทั้งสองท่าน ในการพิจารณา ร่าง กฎหมาย ญัตติกระทู้ถาม อย่างเป็นระบบเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและเพื่อประโยชน์ของประชาชน ประการที่สี่ ผมจะให้ความสำคัญ กับการปฏิบัติงานของคณะกรรมาธิการทุกคณะ เพื่อไปแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนของเราในทุกกรณี ประการที่ห้า ผม จะร่วมกับพวกเราเพื่อดำเนินการนโยบายทางด้านต่างประเทศของฝ่ายนิติบัญญัติ โดยมุ่งเน้นความร่วมมือในงานของระบบรัฐสภา เพื่อประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนข้อมูล และเพิ่มประสิทธิภาพของฝ่ายนิติบัญญัติ และ ประการสุดท้าย ผม กระทำหน้าที่ ในการกำกับดูแล งานของสถาบันปกเกล้า ให้มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมงานของฝ่ายนิติบัญญัติ รวมทั้ง จะสนับสนุนให้สถานีโทรทัศน์ของรัฐสภา สถานีวิทยุของรัฐสภา เป็นสถานีของประชาชน เพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในทุกภาคส่วน ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนตลอดไปครับ ขอขอบคุณครับ
ก็เป็นอันว่าการแสดงวิสัยทัศน์เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็มี ผู้เสนอชื่อเพียงชื่อเดียว จึงถือว่าที่ประชุม ให้ลงมติเลือก ให้ท่านวัน มูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ตามข้อบังคับการประชุมข้อ6วรรค3นะครับ